ครับสวัสดีครับวันนี้เฮาก็มารีวิวสารกาสาดกบของช่างนพเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็ มารีวิวในพื้นที่กิ่งครับนี่ รุ่นนี้บ่ได้ใส่บักขี้เมาเนาะพี่น้อง สาดขึ้นสวยๆครับพี่น้องสิพอดีครับนี่เลยสิบ่ไปกบมัน ครับดินก็เป็นดินออก เหนียวๆจักหน่อยเนาะพี่น้องก็เลย สาด ให้เบิ่งครับสวยๆร่องก็สิประมาณนี้แหละครับ ทำรุ่นแล้วสาดขึ้น ของช่างนพเจริญทรัพย์เนาะพี่น้องผู้ใดสนใจกะโทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเดี๋ยวช่างนพกะสิ แจ้งราคาให้ลูกทราบ ผลิตเนาะพี่น้องผู้ใดอยากได้ขาจากโรงงานก็มี ก็ได้ครับมันจะมีขาโรงงานกับขาเผาเนาะ พี่น้อง